สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆทางการแพทย์ การแพทย์แผนไทยสมุนไพร กับหมอพิเชษทาง YouTube Channel หมอพิเชษ มีเรื่องราวดีๆทางด้านสุขภาพมาเล่าสู่กันฟังเป็นประจำ ติดตามชมกันได้เลยครับ โรคประสาทวิตกกังวล โรคที่สามที่อยากจะเล่าให้ฟังก็คือ โรคย้ำคิดย้ำทำ Obsessive Compulsive Disorder หรือ โอ ซี ดี โรคย้ำคิดย้ำทำเนี่ยมันเป็นภาวะที่คนไข้คิดหรือรู้สึกถึงสิ่งนั้นซ้ำๆๆเขาเรียก obsession หรือทำพฤติกรรมนั้นซ้ำๆๆเขาเรียก compulsion นะครับ คือมันทำมากเกินความจำเป็น เพราะถ้าเขาทำแล้ว เขาก็จะหยุดคิด เขาก็จะหยุดเครียด หยุดวิตกกังวลกับเรื่องนั้นเอง เพราะฉะนั้นโรคย้ำคิดย้ำทำก็ต้องประกอบไปด้วย คิดเรื่องนั้นซ้ำๆ หรือทำเรื่องนั้นซ้ำๆนะ เช่น ล้างมืออยู่นั่นแหละ เดี๋ยวก็ล้างมือ เดี๋ยวก็ล้างมือ เดี๋ยวก็ล้างมือนะ เดี๋ยวก็เช็ดจาน เดี๋ยวก็เช็ดทำความสะอาดของนู่นนี่ เดี๋ยวไปปิดประตูเสร็จไปปิดอีก ปิดประตูเสร็จไปปิดอีก คือ เอ๊ะ มันปิดหรือยัง หรือว่ากลัวจะมีปัญหา กลัวมีคนจะเปิดเข้ามาอะไรเงี้ยนะ ปิดประตูซ้ำๆ ล้างมือซ้ำๆ ทำความสะอาดซ้ำๆ พวกนี้เป็นตัวอย่างของย้ำคิดย้ำทำ ซึ่งโรคย้ำคิดย้ำทำเนี่ยก็พบได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง มักจะเจอตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับ คือช่วงแรกๆที่อาการไม่รุนแรงเนี่ย คนไข้ก็จะไม่รู้สึกเลยครับว่าพฤติกรรมที่เขาทำคือคิดหรือทำนั่นนะ พฤติกรรมของเขาอะมันเข้าข่ายโรคย้ำคิดย้ำทำ จนรู้สึกว่าอาการเหล่านั้นมันเริ่มรบกวน หรือกระทบต่อชีวิตประจำวันของเขา หรือส่งผลเสีย ส่งผลกระทบต่อสุขภาพกายและสุขภาพจิตของเขาได้นะครับ ซึ่งก็จะต้องมีการให้การบำบัดรักษา การรักษาโรคย้ำคิดย้ำทำเนี่ยก็ทำได้หลาย หลายแบบนะครับ ทำได้หลายเรื่อง เช่นการทำจิตกรรมบำบัด การทำจิตบำบัดแบบ ซี บี ที การให้ยา การรักษาด้วย Repetitive Transcranial Stimulation หรือ อาร์ ที เอ็ม เอส อาร์ ที เอ็ม เอส นี่ก็คือการกระตุ้นสมองด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแบบซ้ำๆนะครับ ซึ่งเจ้าตัวโรคย้ำคิดย้ำทำเนี่ยก็มักจะเป็นไปให้หายนะ เป็นไปให้หายเมื่อมีความเครียดมากระตุ้นก็จะเป็นมาก หรือต้องเผชิญกับสิ่งที่เขากลัว อาการก็จะกลับมาเป็นซ้ำได้อีกนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของโรคย้ำคิดย้ำทำ นี้ก็มีการแบ่งโรครูปแบบของโรคย้ำคิดย้ำทำนะฮะ การแบ่งกลุ่มของโรคย้ำคิดย้ำทำเนี่ยเอาเป็นสามกลุ่ม กลุ่มแรกเขาเรียก Obsessive Compulsive Disorder with Good or Fair Insight เขาเรียกว่าโรคย้ำคิดย้ำทำที่ผู้ป่วยค่อนข้างรู้ถึงความเจ็บป่วยของตนได้ดี ก็คือรู้ว่าตัวเองผิดปกตินะ รู้ว่าตัวเองผิดปกติ แล้วก็ยอมรับว่าไอ้ที่ทำอ่ะ ที่ทำลงไปเนี่ยมันไม่เหมาะสมไม่สมเหตุสมผล มันทำมากเกินไปนะ มันมันกลัวเกินไป มันทำมากเกินไป อันนี้ก็เรียกรู้ตัวดีเขาเรียก good or fair insight นะครับ ชนิดที่สองเป็น obsessive compulsive disorder with poor insight poor ก็คือแย่นะ ก็คือเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำที่ตัวคนไข้เองอะกลับไปคิดว่าไอ้สิ่งที่เขากังวลน่ะมันเกิดจริง มันเป็นจริง นะ เขาก็เลยต้องทำ เช่นล้างมือเสร็จเขาก็ยังรู้สึกว่ามือเขายังสกปรกเขาก็ต้องไปล้างอีก ยังสกปรกอีกไปล้างอีกสกปรกก็ไปล้างอีกอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้ที่ตัวเองทำอยู่เนี่ย ไอ้ล้างมือบ่อยๆ เช็ดนู่นเช็ดนี่บ่อยๆเพิ่มตัวบ่อยๆนั้น ตัวเองป่วยแล้ว ตัวเองเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำแล้ว ก็ไม่รู้สึกว่าตัวเองป่วยนะ ไม่ค่อยรู้สึกว่าตัวเองป่วย เพราะคิดว่า มันสกปรกจริงเขาถึงทำ ก็คือมันแหมไอ้ที่เขาทำมันสมเหตุสมผลแล้วนะ ชนิดที่สามเป็น obsessive compulsive disorder with absent insight หรือ delusional belief delusional ก็คือหลงผิดนะ belief คือเชื่อผิดๆนะครับ absent insight คือไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยอะ เป็นโรคย้ำคิดย้ำทำที่ผู้ป่วยไม่รู้ว่าตัวเอง เป็นโรคย้ำคิดย้ำทำที่ผู้ป่วยไม่รู้ว่าความคิดวิตกกังวลต่างๆนั้นนะ มันเกิดจากโรคหรือความเจ็บป่วยของเขา เขาก็เชื่อว่าถ้าเขาไปปิดประตูบ่อยๆ เขาเองก็รู้สึกว่าไอ้ประตูนั้นมันปิดไม่สนิท มันปิดไม่ดี แล้วเขาก็เลยต้องเดินเข้าไปว่าเช็คปิดดียัง เอาปิดใหม่นี่เนี่ยครับ ต้องไปเช็คเพื่อปิดใหม่ เพราะเชื่อว่าประตูมันยังปิดไม่สนิทจริง ทั้งทั้งที่มันปิดสนิทดีแล้ว แต่เขาหลงไปว่ามันยังปิดไม่ดี อันนี้ก็คือ สามรูปแบบนะครับ ซึ่งก็เรียกว่ามันก็หนักเบาไปตามตั้งแต่รูปแบบที่หนึ่ง สอง สามก็รู้ตัวเองว่าเออมันไม่เหมาะสมทำไปเนี่ยพวกนี้ก็จะรู้ว่าเออควรจะต้องไป บำบัดรักษาได้ง่ายหน่อย แต่พอพอรู้บ้างนะแย่ลงไปบ้าง แต่อันหลังสุดนี้โอ้โหคิดว่าไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าที่ทำเนี่ย มันมันไม่ถูกต้องแล้วมันไม่เหมาะสมมันเกินควรไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือถ้ามาดูสาเหตุของโรคย้ำคิดย้ำทำนะอาจจะเกิดจาก ปัจจัยทางพันธุกรรมก็ได้ เกิดจากความผิดปกติทางสมอง นะเช่นบางคนอาจจะมีสมอง ส่วนที่เรียกว่า orbitofrontal cortex หรือส่วนที่เป็น cingulate cortex ส่วน caudate หรือส่วน thalamus มันทำงานมากเกินผิดปกติ มันก็กระตุ้นให้ทำนู่นทำนี่ ก็สมองเป็นคนสั่งการ มันก็สั่งให้ทำนู่นทำนี่มากเกินนะครับ หรือจากสารสื่อประสาท จากสารสื่อประสาทที่ผิดปกติ เช่นพวกสารซีโรโทนินนะซึ่งเป็นสารสื่อประสาทหรือ neurotransmitter ในสมองมันมีความผิดปกติ หรือสาเหตุจากความเคยชิน เพราะว่าพอคนไข้เนี่ยรู้สึกว่าการทำแบบนี้แล้วมันลดความวิตกกังวลลงได้ ก็เขาก็ทำเนี่ยทำแล้วสบายใจทำแล้วก็สบายใจไอ้พฤติกรรมบางอย่างเช่นการกัดเล็บ การล้างมือซ้ำๆหรือการแปรงฟันบางอย่างที่มันบ่อยเกินไป อันนี้ก็อาจจะเป็นจากความเคยชิน ก็จะทำให้เกิดการย้ำคิดย้ำทำได้ แล้วก็อาจจะเกิดจากการที่มีฮอร์โมนผิดปกติ ฮอร์โมนที่ผิดปกติ ความเครียดบุคลิกภาพส่วนตัว ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะร่วมกัน พัฒนาไปสู่ความผิดปกติเกิดเป็นโรคย้ำคิด ย้ำทำได้นะครับ เกิดเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำหรือ โอ ซี ดี ได้ นี่ก็เป็นสาเหตุของโรคย้ำคิดย้ำทำ ชื่อโรคก็บอกอยู่แล้ว ย้ำคิดกับย้ำทำนะฮะ ที่ย้ำคิดเนี่ย obsession ย้ำคิดเป็นยังไง ย้ำคิดก็ มันเกิดจากความกังวลเกินจริงของคนไข้อะลักษณะอาการเช่นกังวลในเรื่องของความสกปรก หรือการปนเปื้อนเชื้อโรคปนเปื้อนสารพิษปนเปื้อนสารคัดหลั่งจากร่างกายหรือสิ่งอื่นๆเช่นพัดมากับลอยมากับทางอากาศหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะหรือมีความกลัวว่าจะเกิดความเจ็บป่วยหรือกังวลว่าจะเป็นโรคได้ ก็ทำให้เขาเกิดความหวาดระแวงว่าเฮ้ยไอ้ที่ ที่ไปเจอที่ไปนู่นนี่มันจะมาทำให้เขาเกิดความเจ็บป่วยเขาก็ต้องหาทางกำจัดสิ่งเหล่านั้นออกไปในรูปแบบต่างๆคิดวนไปวนมาจินตนาการถึงความรุนแรงหรืออุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นคิดชอบคิดเรื่องความเป็นระเบียบทุกอย่างต้องเนียบต้องเป๊ะนะนะต้องวางปุ๊บสมมาตรกันนะวางเข้าที่ให้ดีเรียกว่าสมบูรณ์เป๊ะนะฮะ หรือชอบหมกมุ่นอยู่กับความคิดที่ว่า ต้องการจะจดจำสิ่งต่างๆให้ได้มากที่สุดก็เลยเกิดอาการคิดคิดย้ำคิดนะครับ ซึ่งอาการย้ำคิดเหล่านี้มักเกิดขึ้นวนเวียนในหัวในสมองในหัวของคนไข้ต่อเนื่องแบบ unreasonable นะไม่สมเหตุสมผลนะฮะ แล้วก็เขาไม่สามารถจะหยุดคิดมันได้นะหยุดคิดสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ แล้วก็ถูกกระตุ้นได้ด้วยสิ่งต่างๆรอบๆตัว อาจจะเป็นสถานที่สถานการณ์ที่เขาไปเผชิญอยู่กิจกรรมที่เขาต้องเข้าไปร่วมทำกลิ่นที่เขาได้ดมมาเสียงที่เขาได้ยินนะซึ่งอาการย้ำคิดหรือ obsession เนี่ยก็สามารถทำให้เกิดความรู้สึก ในตัวในใจในสมองของคนไข้ได้ตั้งแต่รู้สึกรำคาญใจ ไปจนถึงเครียด ขยะแขยงหรือตื่นตระหนกได้นะอันนี้ก็เกิดไอ้สิ่งที่เขาคิดเนี่ยมันทำให้เกิดความรู้สึกของเขาขึ้นมาได้ในหลายๆระดับนะฮะ อาการย้ำทำล่ะเป็นยังไงนะ อาการย้ำทำหรือ compulsion เนี่ย ก็ถือว่าเป็นอาการที่คนไข้ ทำหรือคิด มันจะได้ลดความวิตกกังวลของเขา นะลดความวิตกกังวลความตื่นตระหนกจากสิ่งที่เขาคิด สิ่งที่เขาย้ำคิดมาแล้วเนี่ยนะ เพื่อจะทำให้เขารู้สึกว่าเออนะไอ้ที่ฉันคิดมานี่ฉันได้จัดการกับมันแล้ว นะฉันได้รู้สึกว่าฉันได้ควบคุมมันแล้วนะมันได้ มันต้องดีขึ้นนะเพราะฉันได้ทำนู่นทำนี่แล้ว นะเช่น ล้างมืออาบน้ำแปรงฟันซ้ำๆทำความสะอาดบ้านล้างทำความสะอาดสิ่งของในบ้านล้างรถโอ้ยล้างนี่รถจะล้างซะเอี่ยมอ่องเอี่ยมแล้วเอี่ยมอีกล้างซะนานๆเลยนะกังวลความปลอดภัยเช่นเช็คเตาแก๊สเช็คสายไฟเช็คปลั๊กไฟล็อกประตูบ้านล็อกประตูรั้วนะเช็คสำรวจอุปกรณ์ไฟฟ้าเช็คแล้วเช็คอีกนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของกังวลเรื่องความปลอดภัย หรือทำกิจกรรมซ้ำๆนะครับเช่น อ่านหนังสือเล่มนี้อ่านแล้วอ่านอีกอ่านแล้วอ่านอีกนะครับ แต่ไม่ใช่อ่านแล้วลืมนึกว่าไม่ได้อ่านเลยอ่านใหม่นะแต่เขารู้เขาอ่านแล้วแต่เขาอ่านอีกอ่านอีกอ่านอีกเนี่ยนะ เปิดปิดประตูเปิดปิดประตูนะเดินไปเดินมา บางทีก็สร้างกฎที่เข้มงวดเกินไปเกี่ยวกับการวางของการจัดวางตู้โต๊ะเฟอร์นิเจอร์การพับเสื้อผ้า นะ บางคนก็ชอบถามคำถามซ้ำๆย้ำๆเดิมๆนะคำถามเดิมซ้ำๆย้ำอยู่นั่นแหละ เพื่อให้เกิดความมั่นใจปิดประตูยังปิดประตูยังปิดประตูยังอย่างเงี้ยนะ นะครับล้างมือยังล้างมือยังอย่างเงี้ยนะก็ซ้ำๆๆกันอยู่นั่นนะครับซึ่งอาการเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นอย่างมีลำดับแล้วก็เป็นรูปแบบเดิมๆเป็นเหมือนกันนะครับเป็นอาการเดียวกันลักษณะเดียวกันพฤติกรรมเดียวกันนะการย้ำทำก็จะทำให้เกิดความวิตกกังวลลดลงไปได้เพียง ระยะสั้นๆทำเสร็จก็เออดีใจไปแป๊บเอาเดี๋ยวเขาคิดมาเอาเป็นอีกนะทำให้ นะก็หายไปก็เดี๋ยวก็กลับมาอีกหายไปเดี๋ยวก็กลับอีกก็ทำให้เกิดทั้งย้ำคิดแล้วก็กลับมาย้ำทำนะครับงั้นอาการก็จะกลับมาเป็นซ้ำได้อีกนะนี่ก็เป็นอาการของโรคย้ำคิดและโรคย้ำทำนะย้ำคิดย้ำทำก็การรักษาเนี่ยอย่างที่ได้บอกไปเมื่อตะกี้แล้วเนี่ยการรักษาโรคย้ำคิดย้ำทำเนี่ยนะครับก็ต้องอันแรกก็มีเรื่องของการทำจิตบำบัดแบบ ซี บี ที หรือ Cognitive Behavioral Therapy นะฮะถือว่าเป็นวิธีการรักษาที่ทำได้ดีบำบัดให้คนไข้เนี่ยเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนความเชื่อและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่จะไปทำให้เกิดโรคย้ำคิดย้ำทำนะซึ่งมันต้องใช้เวลานะฮะเรื่องการปรับจิตบำบัดนี่ต้องใช้เวลาระยะหนึ่งแล้วละแล้วการรักษาจะมาเร่งรีบเร่งร้อนนะไม่ได้นะครับ และที่สำคัญก็คือคนใกล้ชิดของคนไข้เนี่ยก็ต้องให้ความร่วมมือด้วยต้องเข้าใจว่าเออที่เขาเป็นแบบนี้นะมันเป็นความผิดปกติคือเขาป่วยอะเหมือนเราเป็นหวัดเป็นไอคือป่วยถูกไหมเป็นหวัดเป็นไอเรายังไม่ไปรำคาญไอ้นี่ไออยู่นั่นแหละไอ้นี่น้ำมูกจะอะไรเงี้ยนะอันนี้เขาก็มีอาการแบบนี้ก็ต้องยอมรับว่าเออนี่เป็นความผิดปกติเป็นความเจ็บป่วยของเขาก็จะได้ยอมรับแล้วก็เข้าใจในอาการที่เขาเป็นแล้วก็มาร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะวางแผนการรักษาให้กับผู้ป่วยนะครับ แล้วก็มีการรับประทานยานะยารักษาโรคซึมเศร้า ก็ใช้ได้ antidepressant นะครับโรควิตกกังวลทั่วไปเราก็สามารถใช้ยาต้านซึมเศร้า antidepressant เหมือนกันนะครับพวกโครมิพรามีนฟลูออกซิตินนะครับฟลูออซามีน พอร็อกซิตินนะครับเซอร์ทรีนเอสซิทาโลแพรมนะ ซึ่งก็อย่างที่บอกยาพวกนี้เป็นยาออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทมันก็จะมีการควบคุมสั่งจ่ายโดย แพทย์ผู้ประกอบวิชาชีพนะครับหรือยาในกลุ่มของยานอนหลับคลายกังวลพวกเบนโซไดซีปีนพวกนี้ก็ก็จะช่วยลดความวิตกกังวลได้หรืออาจจะใช้ยาในกลุ่มของการรักษาอาการทางจิตเช่นริสเปอริโดนนะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นการใช้ยาอะไรอย่างไรเนี่ยนะจิตแพทย์ก็จะเป็นคนที่จะวาง กำหนดแนวทางว่าควรจะเลือกใช้ยาตัวไหนก่อนตัวไหนหลังหรือจะใช้ร่วมกันเนี่ยก็จะไม่ใช่เราจะไปซื้อยาอ๋อฟังแล้วก็เลยจะไปหาซื้อเองนี่คงไม่ได้นะครับแล้วก็มีการรักษาด้วย อาร์ ที เอ็ม เอส ที่พูดไปก็คือ อาร์ ที เอ็ม เอส ก็เป็นการกระตุ้นสมองด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแบบซ้ำๆเป็น repetitive transcranial stimulation อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งของการรักษาโรคย้ำคิดย้ำทำ เป็นไงบ้างครับความเป็นประโยชน์สำหรับประชาชนทั่วไปที่จะเรียนรู้เรื่องราวเหล่านี้ว่าอาการเหล่านี้น่าวิตกกังวลแค่ไหนควรนึกถึงอะไรต้องรีบไปพบแพทย์ไหมซึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญนะกด subscribe ไว้ด้วยนะครับและกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ